นะเพราะว่าจองกันเยอะไม่รับจองไม่รับจองค่ะถ้ามีก็มีแต่ถ้าไม่
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
ถ้าไม่ฉีดได้ไหม
เนี่ยเดินตากแดดทั้งวันนี้ ตัวดำหมดแล้วนี่ เออตัวดำหมดแล้วนี่ ไม่ใช่ดำเขียว
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เราอยู่ที่วัด
มาแต่ยังไม่ใส่
ปัญญานะคะ วัดปัญญานันทวรารามค่ะ ที่จังหวัดปทุมธานีนะคะ คลองหก
อ๋อ
ตอนนี้ก็คือจะเป็น เยี่ยมชม เอ่อ เป็นเรามาโครงการของกระทรวงท่องเที่ยวกีฬาค่ะ
ไม่จำไม่ได้จำได้สิคะ
เนี่ยค่ะ เดี๋ยวท่านจะบรรยายให้ฟังนะคะ เดี๋ยวเราดูด้านหน้านะคะ
รู้อยู่แต่จำนึกไม่ออก
เดินนิดนึง มาถ่ายตรงนี้ก็จบแล้วล่ะ เขายืนบันไดได้หมดเลย
อีกแค่วัดใหญ่ไปเสียดาย
ตรงนี้จะโล่งนิดนึง
อยู่วัดปัญญาไม่เคยเที่ยววัดปัญญา พระอาจารย์อยู่วัดปัญญาไม่เคยเที่ยววัดปัญญามาเที่ยว
สีสังเวสีสังเวต้องมาที่ประสู
ไม่เคยเจอพระใช่ไหม
อันเนี้ยแหละ ไม่เคยเจอพระเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิ้ลกลับกี่โมง
เดี๋ยวกลับเลยค่ะเดี๋ยวดูก่อน
มีเป็นเท้าเป็นแผลที่เท้า
เอาได้ค่ะเอา
เดี๋ยวเดี๋ยว ทำหน้าที่ด้วย
ค่ะ
<laughs> ทำหน้าที่ด้วย
อ่าได้ได้ค่ะ
ทำหน้าที่ด้วย
ค่ะ
เดี๋ยวไปอยู่ฝั่งโน้นดีกว่า
คุณคะ อืม เป็นช้าง
ช้างอ่ามาเดี๋ยวจะ อธิบายไขความให้เข้าใจเนาะโยมมาจากจังหวัดอะไรกันบ้างเนี่ย นนทบุรี ปทุมธานี
กรุงเทพ
กรุงเทพ เพชรบูรณ์
น่าน
พระอาจารย์บอก
มีน่านด้วยนะครับ
อาโยมมาด้านนี้มาด้านนี้
เดี๋ยวโดนพระอาจารย์
จะไขความบางสิ่งบางอย่างให้ให้เข้าใจพอสังเขป วัดนี้ชื่อวัดปัญญานันทารามนะครับ ชื่อวัดปัญญานันทารามก็คือตั้งชื่อตามผู้ที่ก่อตั้งวัดก็คือหลวงปู่ปัญญา นันทภิกขุนะครับ มีรูปปั้นอยู่ท่านหน้าเจดีย์พุทธคยาจำลอง นะครับวัดปัญญานันทารามก็โดยจุดประสงค์เริ่มแรกของการสร้างวัดปัญญาเนี่ยในยุคแรกก็คือเราสร้างให้มาเป็นสถานปฏิบัติธรรมที่โยมเขาถวายพื้นที่เริ่มแรกให้หกไร่ พื้นที่เริ่มแรกในการสร้างวัด มาจากโยมที่อยู่ทางปากปากทางเข้าวัดเนี่ย นะครับ เป็นชาวบ้านอยู่ทางปากซอยวัดเนี่ยเขามีจิตศรัทธาอยากจะถวายที่หกไร่นะครับ ให้เป็นสถานปฏิบัติธรรมก็จะเป็นพื้นที่ที่อยู่บริเวณด้านในนะครับ แต่ว่าต่อมาเนื่องจากว่าเรามีคณะ ที่เข้ามาชมวัดหลากหลายกลุ่ม โดยเฉพาะถ้าเป็นช่วงวันธรรมดา จันทร์ถึงศุกร์เนี่ย ก็จะเป็นกลุ่มนักเรียน นักเรียนนักศึกษามาเข้าค่ายธรรมะเข้าค่ายพุทธบุตรต่างๆนะครับ แล้วก็ ต่อมาหลวงปู่ปัญญาเนี่ยท่านมอบหมายให้ ลูกศิษย์ท่านนะครับมาเป็นเจ้าวาดรูปแรกก็คือพระมหาสง่านารนองนะครับให้มาเป็นเจ้าวาดรูปแรกในการสร้างวัดนะครับปัจจุบันนี้ เจ้าวาดรูปแรกเนี่ยนะครับท่านได้รับการนิมนต์ให้ไปเป็นเจ้าวาดวัดชลประทานรังสฤษฎิ์พระอารามหลวงนะครับเพราะฉะนั้นเจ้าวาดองค์ปัจจุบันที่โยมเห็นเมื่อสักครู่นี้เป็นเจ้าวาดองค์ที่สอง นะครับเจ้าวาดรูปแรกเนี่ยท่านมีแนวคิดต้องการสร้างสี่สังเวชนียสถานจำลองจากอินเดียเนปาลนะครับก็มีทั้งครบทั้งแดนประสูติตรัสรู้ปฐมเทศนาแล้วก็ปรินิพพานนะครับณจุดนี้ที่เราอยู่ด้านหน้าเรานี่ก็คือการจำลองแดนประสูตินะครับเสาที่เราเห็นสูงๆนี้เขาเรียกว่าเสาอโศกสร้างโดยพระเจ้าอโศกมหาราชนะครับ ข้างบนเสาเราสังเกตว่าจะเป็นรูปช้างนะครับ ก็มีคนสงสัยนะครับวัดปัญญาเนี่ยจะมีแนวคิดในการชมวัดก็คือเรื่องของประหยัดประโยชน์และก็ปริศนาธรรมการที่เรามาชมวัดเนี่ย สิ่งก่อสร้างต่างๆจะมีในเรื่องของให้เกิดประโยชน์ใช้สอยคุ้มค่าและก็มีเรื่องของปริศนาธรรมแฝงเอาไว้ด้วยนะครับปริศนาธรรมตรงนี้หลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระมหาสง่าท่านให้สร้างเป็นรูปช้างนะครับเพราะว่าตรงกับพุทธประวัติที่พระนางสิริมหามายามารดาของเจ้าชายสิทธัตถะสุบินหรือว่าฝันเห็นช้างเผือก แล้วก็วนรอบสามรอบแล้วก็ช้างเผือกในเข้าไปในพระครรภ์พระนางก็เลย ตั้งพระครรภ์เจ้าชายสิทธัตถะนะครับนี่คือความหมายแล้วสังเกตว่าในงวงช้างก็จะมีดอกบัวด้วยใช่ไหมครับดอกบัวนี่ก็แทนความหมายถึงความบริสุทธิ์ความเบิกบานแล้วก็ ยังเป็นสัญลักษณ์ตรงกับสถานที่ตั้งของวัดปัญญานันทารามก็คือที่จังหวัดปทุมธานีด้วย นะครับสัญลักษณ์เป็นดอกบัว ในวาระที่เราสร้างสี่สังเวชนี้นะครับ เราสร้างขึ้นในโอกาสครบรอบหกสิบพรรษาขององค์สมเด็จพระเทพด้านโน้นจะมีป้ายอยู่นะครับ แล้วก็องค์สมเด็จพระเทพก็ได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดด้วยนะครับทั้งสี่สังเวยด้วยสมเด็จพระเทพได้เดินทางไปทั้งสี่สังเวยด้วยนะครับแล้วก็ในปีนั้นก็เป็นปีที่มีการพระราชทานนามครบรอบสองร้อยปีจังหวัด ปทุมธานีพอดีตั้งชื่อว่าปทุมธานีก็เพราะมีบัวเนาะ อ่า ทีนี้ด้านหน้านี้นะครับก็คือเป็นเจ้าชายสิทธัตถะมือข้างบนชี้ขึ้นไปบนฟ้านะครับตอนที่ ชี้ขึ้นไปบนฟ้าท่านก็เปล่ง อัจวิวาจาว่าเราเป็นผู้เลิศผู้ประเสริฐที่สุดในโลก นะครับอ่าการที่เป็นผู้เลิศผู้ประเสริฐที่สุดในโลกตรงนี้นะครับเขาแฝงไปด้วยปริศนาธรรมก็คือปริศนาธรรมแปลว่า เป็นเพราะว่าพระองค์ทรงแน่นหนักไปด้วยพระปัญพระวิริยบารมีก็คือความเพียรนะครับมีความเพียรที่เป็นเลิศ อีก ความหมายหนึ่งตรงที่ว่าชี้ลงพื้นดินภพนี้เป็นภพสุดท้ายภพหน้าไม่มีอีกแล้วก็เพราะว่าเปี่ยมไปด้วยพระปัญญาบารมีที่แน่นหนักดุจดังแผ่นดินเมื่อมีทั้งวิริยะคือความเพียรเป็นเลิศแล้วก็มีปัญญาเป็นเลิศทั้งสองอย่างเนี่ยก็ทำให้พระองค์เนี่ยสมดังชื่อสิทธัตถะสิทธัตถะแปลว่าผู้สำเร็จทุกสิ่งตามประสงค์ นะครับอ่านี่คือแทนความหมายส่วนวงกลมสีขาวด้านนี้ก็คือแทนความหมายถึงดอกบัวเจ็ดดอกเนาะแต่ว่าในเชิงปริศนาธรรมเขาบอกว่า ดอกบัวเจ็ดดอกตรงนี้หมายความว่า ประการที่หนึ่งพระองค์เนี่ยทรงตรัสรู้ไปด้วยธรรมะที่เรียกว่า ทรงมีคุณธรรมที่เรียกว่าโพชฌงค์เจ็ดตรงนี้เราก็จะมีคำอธิบายพอสังเกตเนาะสำหรับเวลาที่มีนักท่องเที่ยวหรือว่าผู้เดินทางมาถ้าต้องการศึกษาอยากได้ความรู้เพิ่มเติมเราก็จะมีป้ายข้อมูลต่างๆเนาะแต่อันนี้คือเรื่องของโพชฌงค์เจ็ดนะครับตั้งแต่มีตั้งแต่เรื่องสติไปจนถึงเรื่องอุเบกขานะครับแล้วก็อีกความหมายหนึ่งก็คือพระองค์เนี่ยเมื่อ
เอากระเป๋ามานี่มา
ทรงตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ไปประกาศศาสนายังเจ็ดดินแดนเจ็ดแคว้นในชมพูทวีปนะครับนี่คือใช้ความหมายถึงข้างบน
บันไดเข้าไปอีกกลุ่ม
ส่วนด้านนู้นนะครับกับหลังหัน
ที่ ระวังครับ
ซุ้มประตูที่เราเห็นนี่นะครับซุ้มประตูนี้เขาเรียกว่าซุ้มประตูโตรณะ
นกกระจอกนี่มัน
ของจริงนี้จะมีอยู่สี่ซุ้มประตูสี่ด้านนะครับอยู่โดยรอบกับสถูป สามจี นะครับ อยู่ทางตอนกลางของอินเดียนะครับ แล้วก็ซุ้มประตูนี้ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธประวัติ นะครับแล้วก็สังเกตว่าด้านบนสุดก็จะมีตราธรรมจักรเห็นไหม อ่าอยู่ที่บริเวณด้านบนสุดซุ้มประตูนี้เขาคาดว่าเป็นต้นแบบของอิทธิพลของซุ้มประตูหลายๆอย่างที่เราอาจจะเคยเห็นเช่นซุ้มประตูโทริอิ ของประเทศญี่ปุ่นเนาะที่เป็นเสาสีแดงๆนะครับหรือว่าซุ้มประตูวัดในประเทศไทยเป็นต้นก็น่าจะได้รับอิทธิพลมาจากซุ้มประตูนี้นะครับ ส่วนทางเดินขึ้นไปนะครับบันไดที่ทางขึ้นขึ้นไปเนี่ยเป็นการจำลองเขา คิชกูฏของ ประเทศไทยเอาที่เอาชื่อมาก็คือ ที่จันทบุรีนะแต่ของจริงคืออยู่ในอินเดียนะครับความสูงเนี่ยไม่เท่านะครับแต่ว่าเวลาถ้าเราเดินไปปุ๊บจะมีอิฐสีแดงที่ก่อเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยเป็นมูลคณะกุฎีจำลองเนี่ยอันนั้นจะเท่ากับของจริงในอินเดียคือเป็นสถานที่ที่พระพุทธเจ้าเนี่ยขึ้นไปแล้วก็ไปปฏิบัติธรรมอยู่บนยอดเขานะครับอันนี้คือเป็นการจำลองมูลคณะกุฎีที่มีขนาดเท่าของจริงในอินเดีย นะครับแล้วก็สังเกตจุดต่างๆของวัดปัญญาก็คือ เราจะมีทางสำหรับรถเข็นวีลแชร์ก็คือเอื้อเฟื้อแม้แต่เด็กคนพิการผู้สูงอายุเนี่ยสามารถเข็นวีลแชร์เข้าไปได้ นะครับ เกือบทุกจุดนะครับอย่างเช่นตรงนี้ก็จะมีทางจะมีช่องทางที่รถเข็นวีลแชร์ก็สามารถจะเข็นขึ้นไปได้ด้วยนะครับ ส่วนด้านนี้คือเจดีย์พุทธคยานะครับ
เราทำหน้าที่ยืนถือตรง
เจดีย์พุทธคยา ก็จำลองมาจาก ที่อินเดียนะครับหลายคนก็คงจะเดินทางได้เคยเดินทางไป แต่ว่าในเชิงปริศนาธรรมในวัดปัญญาที่เขาถอดความในในเชิงของปริศนาธรรมเนี่ยนะครับหลักธรรมที่มีแฝงเอาไว้อยู่กับเจดีย์พุทธคยาก็คือ เราสังเกตว่ายอดด้านล่างจะมีทั้งหมดสี่ยอดสี่ยอดนี้แทนความหมายถึงมรรคสี่ และขึ้นไปข้างบนอีกก็จะมียอดอีกสี่ยอด ด้านบนเลยด้านบนก็คือผลสี่ มรรคสี่ไปสู่ผลสี่แล้วก็ยอดสูงสุดก็คือนิพพานนะครับยอดสีทองเนี่ยคือนิพพานมรรคสี่ผลสี่แล้วก็นิพพาน นะครับอ่ะเดี๋ยวจะเดินเข้าไปกราบพระพุทธเมตตาด้านในด้านใน
ไลฟ์อยู่
อยากถ่ายรวมไหม ถ่ายรวม โยมอยู่ตรงตรงตรงกลางสีขาว
ตอนนี้ทุกคนกำลังอ่าถ่ายรูปอยู่ที่ด้านหน้านะคะ
โยมขึ้นมา
รวมถึงเราด้วยเนี่ยค่ะบริเวณด้านใน แล้วก็อันนี้คือเป็นสะพานที่ เดี๋ยวให้ดูกำลังถ่ายรูปกัน นี่ค่ะ อันนี้ก็คือที่จำลองของเขาคิชฌกูฏนะคะ แต่ อ่า ตัวฉบับ ต้นฉบับจริงอยู่ที่ประเทศอินเดียค่ะ
อาโยมเดินขึ้นมาอีกก็ได้นะขึ้นมาอีก
ก็จะมีป้ายบอกทุกอย่างนะคะ
ขึ้นมาอีก เขาอยู่ตรงกลางโยมอยู่ตรงนั้น
นี่เรามากับชมรมสื่อมวลชนส่งเสริมการท่องเที่ยวนะคะ ค่ะ เนี่ยทุกคนก็กำลังถ่ายรูปซึ่งเป็นจุดไฮไลท์
เดี๋ยวจะหลุดกล้องโยม ข้างล่างตรงกลางสีขาว
ระวังนะครับ บอกนะครับเดี๋ยวผมจับไว้จับกล้องไว้อย่างเดียว
อ่ะยืนขึ้นข้างบนเลยครับข้างหลังแถวแถวสองขึ้นไปอีก
ข้างบนก็ได้ ทั้งสองยังได้อยู่
แถวที่สองขึ้นไปอีกแถวที่สองขึ้นไปอีกมองไม่เห็น
แถวสองขึ้นบันไดหนึ่งขั้นครับ
เลยเลยเลย ขึ้นบันไดเลย เข้าไป
เอได้แล้วได้แล้วครับ
โอเคมองกล้องขอกล้องหลังด้วยนะ
ผู้สื่อข่าวเพียบ เดี๋ยวผู้สื่อข่าวเป็นลม
หนึ่งสองสามค่ะ
เป็นลมหรือจะหงายลงไปในบ่อ
ยิ้มหวานสี่ห้าหกยิ้มหวาน
รูปนะครับ
ทำทำท่าไหว้ดีกว่า ลูกไหว้ดีกว่า พนม